ครับ สวัสดีครับเซเบตครับผม นี่ครับ เซเยเขียดครับผม เซเบตท่านแล้วนะครับนี่เอ จะยินเสียงปลาติดเบ็ดครับผมย่างกลับขึ้นไปเอากันครับ เดี๋ยวยินนวบนวบนวบอยู่ เดี๋ยวรอลุ้นปุ่นครับเห็นไหมครับนวบเลยครับนั่น นวบเลย ครับ น้ำคุณยุ่งเลยวะ คนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เอ้าโอ้ยโอ้ย ครับมาแล้วครับผม สุดยอดครับผม ครับ ลมเฮียงครับ ครับ ปวดปลาครับผม ครับ ปลาก่อน เรียบร้อยแล้วครับผม ครับเดี๋ยวจะใส่เฮียงครับผม ครับไป รูปลาบรูปลาบเลยครับ ปวดน้ำกันครับ โอ้เสียเป็นต้นเหลวด้วยครับผม ไอ้ปลาคอดำคือเลย พี่น้องเอ้ย ไอ้ ลากขึ้นมาเบ็ดไม้ครับผมหมานหมานแล้วครับผม เบ็ดไม้ นี่ครับ ปวดปลาครับผม โอ้เป็นส่งกินเลือกเลยเนาะ ทางนี้ ครับ นี่ครับ ใส่งามครับ ปนรุ่นใส่ปนเนี่ยครับนี่รุ่นนี้ ปนครับผม อ่าเรียบร้อยแล้ว ปลดยังไง โอ้ปลาคอลายเสือเรียบร้อย เข้าถุงแล้ว ครับผมใส่ยางครับผม เดี๋ยว ครับ นำอีกแล้วครับผม นี่ครับ นำจากหัวแรงหัวคำเลยครับผมท่านเด็กคำเลย นี่ครับคอ นี่ครับ กดบานครับผม ครับ เดี๋ยว ขออนุญาตเซเว่นเห็นเบิร์กันครับผมเดี๋ยวประมาณ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหลังครับผม เดี๋ยวสิพายางเลาะโอ้ เพราะฉะนั้น ไปหลังนี่หมูเบิ้งข้างเลยครับผม <laughs> อยู่ปะ อยู่ปะ เดี๋ยวรุ่นครับ โอ้บ่อยู่หรอครับ บ่อยู่บ่อยู่บ่อยู่ ครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาต เดี๋ยวใส่เบ็ดกันครับเดี๋ยวใส่ไปนี่ครับนี่นี่นี่ เป็นแปลนนี่แหละครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดกันเด้อเดี๋ยวค่อยนั่นเดี๋ยวพาเลาะยางยามครับ ครับ ไม้สวยเลยครับนี่ ไม้ สุดยอดเลย น้ำใสหน่อยนึงครับผม